วันนี้มาเจอพ่อบุ้ง
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมพ่อบุ้งมาที่จะไดมื้อน่ะ
เมื่อวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่แหละครับ
วันที่เจ็ดหวะมาที่ฮอดแปดเดี๋ยวแท้วันที่เจ็ด
ที่เจ็ดเนี่ย ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาที่บ้านหนองขามเนาะ
น้องขามครับตลาด
ตลาดนัดโคกระบือของกำนันแสงทอง
ตลาดใหม่ของกำนันแสงทอง
เออบรรดาได้ห้อยกำลังน้ำของเขาครับ
ครับ
พ่อบุ้งนี่ยังมาเมื่อไหร่ครับ
ผมว่าได้มาอย่างมาหรอกผมแถวบ้านผมเลยแวะมาเล่นได้ซื้อหรอกครับ
อ๋อแวะมาเล่นเป็นหมู่
ครับเป็นหมู่เพิ่นส่งเสริมเพิ่น
เอาเดี๋ยวจะได้พาพี่น้องมาบรรยากาศการซื้อขายมาเช็คเพิ่งราคาน้ำ
ครับครับ มาเบิ่งแล้วครับ
พ่อบุ้งใครมาเนี่ยพ่อบุ้งเด้อ
ครับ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 
อ้าววันนี้พ่อสมานได้มาเต็มรถปีเลยเลยมื้อน่ะพ่อ
ครับเตรียมรถครับ
ถึงแดงถึงเหลืองล้อมื้อน่ะเบิ่งแล้วอะครับ
แดงทั้งเหลือง
เออเอาเบิ่งลาดตัวท้ายนี่ก่อนพ่อนี่
เฮ้ยหลาตัวใต้
ลาดตัวท้ายนี่เขาเขาที่โพอยู่นะพ่อเนาะโพบ่
เมีย แม่นครับเขาเกี่ยวโคอยู่หรอกครับ
เออสงที่โพอยู่
มันถึงมันง้อกับสีได้อายุเนี่ย
แปลว่าสีครับ
สีเข้ม
เขาท่าของเราครับสีมื้อน่ะ
ครับ สีเข้มดีอยู่
พ่อสมานว่าจากเดือนแล้วหนาวครับ
ผมมีเขาปีแล้วครับเขาขวบแล้ว
เขาขวบแล้วเนาะร้อยร้อยสามสิบบืนอยู่นะพ่อเนาะ
ขวบกลัวๆแล้วครับ ครับแม่นครับ ไปตามที่
ลูกสาวผู้ใดแล้วนะพ่อเบิ่งทรงแล้วน่ะคือจังเขาท่าเติบ
ลูก ลูกมันก็มีใบอยู่หรอกครับเขาบ่ได้เอาใบมา
พ่อสมานว่าเท่าใดตัวท้าย
สุดท้ายผมว่าเดียว มันมีอยู่สูตรของมันมีมีสามตัวครับว่าเดียวละสิบสองห้าร้อยครับ
เดี๋ยวเด้อสิบสองร้อยเอาอีหลาตัวท้ายตัวนึงนะพ่อสิบสองร้อยเนาะ
แม่นครับครับตัวเหี่ยวอยู่นี่ตึง
อีหลาตัวนี่เนาะตัวหัวโล้นตัวนี้ก็สิบสองห้าร้อย
ครับ
อ๋อ
ตัวกลางกับแม่นครับ
เอาพวกพวกแดงๆนี่สิบสองห้าร้อยบนบ่ครับ
ตัวกลางกันไป แม่นครับ
แล้วได้แดงสามเหลืองหนึ่งเด้อครับนั่นน่ะ
ครับ
ลาตัวนี้กับลาตัวว่างหันก็อายุที่สูสีกันเนาะพ่อเนาะ
ครับอายุสูสีกันครับ
ความสูงพอปานกันแต่อีหลานี่สีที่อ่อนกว่าตัวกันน้อยนึง
ครับ
สิบสองห้าร้อยป้าพ่อไอ้เบิ่งทุกคนป่ะ อ่ะพ่อถามอีหลาตัวนี้ก่อนหนังเหลืองตัวนี้ก่อนคือเงี้ยเขาเนี่ย
ผมว่าเดียวสามพัน
อีหลานี่โล้นหมดเลยพ่อ
แม่นครับล้นธรรมชาติเลย
โอ้
บด
อีหลานี่ที่เป็นพี่เดือนเขาอยู่เนาะ
แม่นครับแม่นอยู่เป็นที่เขาอยู่ดอก
สิบเท่าไหร่ก็พ่อสิบเท่าไหร่ก็
หมื่นสามพันครับ
หนึ่งหมื่นสามพันถ้าพี่ดงยกซี่รถหลายนะพ่อเนาะ
โอ้ยแหงยกที่แหงง่ายหลายครับเฉลี่ยกันให้เป๊ะเลย
แล้วอีหลาตัวกลางนี่เห็นแต่หน้าพ่อเนื้อหนังเป็นในเขาท่าคือมุ้ยดอกดัว
เนี่ยหนังดีกันครับเนี่ยหนังดี
เพราะว่าสองตัวนี้เขาบังเลยครับนะ
ครับเออสองตัวนี้เขาบัง
อืมเห็นแต่หน้า
เนี่ยหนังสมบูรณ์ครับติดโพดติดกรอบพี่ครับ
เออ
ติดกรอบพี่ครับ
หลาตัวนี้ก็เขาพูน้อยนึงเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงนะครับต่อเราเลยครับในคันว่าไก่เราส่งให้
ครับ แม่นครับแม่น
เออ เขาทางเราอยู่ราคากับพ่อฟังอยู่กับยังค่อยต่อเรา เบอร์พ่อสมานกะ ตามนี้เลยครับเบอร์พ่อสมานนะ ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองแล้วก็ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า เพื่อพี่น้องเห็นของจริงก็เพื่อ
เบอร์ล่างนะครับ
เอ่อ
ครับซึ่ง
ค่อยโทรหาเราแล้วก็อยากจะเบิ่งของแท้กับของจริงกับบ้านพ่อสมานบ้านนายอินแต่ง
ไล่เบิ้ง ครับ
ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้าชัยภูมิด้วยครับเด้อ
ครับ
ไปบ่ถือก็ปักหมุดเอาก็ได้หรือว่าโทรสอบถามเส้นทางเรา
แม่นครับ
ได้มาซีสาวมันนะคุณพ่อ พ่อสมานมันมันนะคุณพ่อเด้อ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ตาใส่ดีนะอีหลานนะพ่อเนาะ บ่ได้มีแตวิติคนนะพ่อเนาะ
บ่บ่มีหยังครับบ่มีหยังครับเคียงก็ดำดีครับ
รับประกันเด้อครับเด้อ คันพี่น้องซื้อไปแล้วมีปัญหาก็พูดคุยกับเราได้ครับนะพ่อสมานบ้านนายินแต่ง
ครับ แม่นครับ
อืม ก็เลยมาคือเขาท้าอยู่มื้อนี้ อีหลาเหลืองนี่เครื่องเครื่องดำซิงสี่ตัวนะครับเนี่ย
แม่นครับเคียงดำมาตั้งสี่ตัว
เครื่องดำทั้งสี่ตัว อืม อ่าพอพี่น้องเอาเบิ่งงัวของ ห้อยเด่นแล้วอยู่ใกล้ๆตลาดนี่แหละครับงัวมาจากหนองคนไทยเนาะ
ครับผม
ลาตัวนี้ก็พันในตัวละห้อยพันลูกอะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรก มื้อนี้มาสองตัวแม่ลูกนะครับเนาะเป็นบักหลา
แม่ลูก
อ้าวตัวใหญ่เขายกเติบแล้วเห็นไหม จักเดือนแล้วนั่นน่ะห้อยลูกเขานะ
มันคือประมาณบ่สิบ่สี่เดือนกว่านี้ถึง
โอ้แต่ว่างัวใหญ่ ร้อยห้าสิบขึ้นบ่เนาะอีหลานี่แม่เนาะ
ร้อยห้าสิบเท่าไหร่ก็ต้องการ
ได้อยู่ครับ หัวหัวใหญ่แต่มีตีคนได้ครับมีบ่
บอกครับ
รับประกันเนาะ
ครับ
ว่าเท่าใดครับแม่ลูก
ว่าไว้สาวเจ็ดหาร้อยครับราคาห้อง
ราคาเปิดแล้วครับต่อได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้อีกครับ
ผมที่ขอเบอร์ไว้ก่อนเพื่อพี่น้องโทรหาครับ
ศูนย์เก้าแปด หกสามสองสองสองสามเก้า
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงก็โทรหาเราได้ครับเด้อห้อยก็เห็นหมานเด้อมื้อนี้ครับเด้อ
ครับผม
ลูกเป็นบักหลาน้อยเด้อครับ ห้อยเด่นลูกเขานี่เป็นลูกผู้ใดนะหรือว่าบ้านๆครับ
ลูก มันบ่รู้ครับมันบ่ได้ถามเขาเขา
แต่ว่าคือยังทรงเขาทายในยะดอกเนาะพวกยอกอยู่
บ่หลายตัวเดียวแค่นั้นละ
พวกนั้นว่าเจ้าไปซื้อจังได ไปขายจังไดเส้นเสียงบ่เลี้ยงไว้เส้น หัวหัวนั้นว่าจะเข้าตลาดใดเขาถามรถเด้ ว่า นั่นน่ะเอาเนี่ยเจนะ เออ พูดกันเองนะ
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งว่าของห้อยตั้นห้อยนี้มาจากบัวใหญ่เลยครับ ไอ้หนุ่มรูปหล่อหนึ่งตัวแล้วก็สาว สาวอีกสองสาวน้อยเนาะ ปักลาน้อยในรับตัวนี้เขาเบิ่งอีนี่เท่าใดในห้อยว่าไว้
เปิดไว้ห้าสิบห้าจ้า
ห้าสิบห้า
พันห้า
ตอนใดเลยครับเนี่ยนี่
ค่ะ
ครับที่นี่สาวเลยครับหนังกลางก้อนตัวแดงๆนะ
ตัวนี้เปิดไว้พันหนึ่ง
หนึ่งหมื่นกับอีกพันเดีครับแล้วลาคุณได้ครับ
ตอนนี้ว่าเก้าพันห้า
อ๋อเพราะอีหลานี่เบิ่งทรงแล้วเนื้อหนัง
ถ้าโยคูก็เอาสองหมื่นได้
อ๋อ คันบ่ไก่แล้วคันบ่ไก่แล้วก็ส่งให้ได้พร้อม
ขายออกไปเลย ค่ะ สองตัวนี่สองหมื่นเอาไป
ตำหนิติคนได้ห้อยนี้
บ่มีค่ะ
รับประกันเนาะ
ค่ะ
เป็นเสียกเป็นเมาหมดแล้ว
จ้าจับตรงได้เบิด
เอออีหลานี่สนเขาแล้วแต่อีหลานั่นเป็นเมาแล้วได้ครับนะแล้วก็หลาน้อยตัวนึง ค่อยต่อเราเลยครับเด้อโทรมาถามเราครับว่าขายหรือยังคันบ่ขายเพื่ออยากได้ก็ค่อยต่อเรามาห้อยนี้ขอเบอร์ครับ
ศูนย์แปดหก หนึ่งหกศูนย์แปดหกหนึ่งศูนย์ค่ะ
ห้อยนี้จากบัวใหญ่เด้อครับเด้อนะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาภาพล้มก่อนห้อยนี้มันหมานเด้อครับเด้อ
ค่ะ
ตัวอยู่ริมข้างนอกนี่บักหลาน้อย เครื่องดำทั้งสองตัวเด้อครับเนี่ย หัวสาวครับ ความสูงกันนี่ก็ที่ร้อยสามสิบพอได้อยู่
ของพ่อเจ้าของ
อืม ห้อยตั้นห้อยนี้เราเอาลงมากินหญ้าต่อได้ครับนะให้เบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติม
บ่มีตำหนิตีคนดอก
ครับเรารับประกัน
อยากมีพ่อเจ้าของ
อืม มื้อนี้พ่อมาได้ไอ้หนุ่มน้อยสองตัว มาคู่หนึงนะครับเนี่ยเพราะเป็นแฝดลูกแฝดเลย สองตัวนะ เป็นคอกเดียวกันที่พ่อมาคือยังทรงคือกันแท้
พอก็ไปเอง เออ
เราว่าไว้
ไปคู่รถ
ตัวละหกพันครับ หกพันก็ที่สิบสอง บ่มีตำหนิดอกเนาะพ่อมาเนาะ
บ่
สีก็
นี่จะไหนยังไงฮะ
แดงเดียงเราอยู่ อ้าวเอาเบอร์มาก่อนคุณพ่อมา
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสองพ่อมา
ค่อยโทรมาถามเราด้วยครับเนี่ย
เออว่าเบิ่งเฮ้ย
สองตัวนะ
เบิ่ง เบิ่ง เอาคือเงิน
บอกลาเลยครับ เพราะวันจากแกงข้อก็ได้มาหนึ่งชุดหนึ่งโค้ม ลูกเป็น ลูกครับลูกบักหลาน้อย จากเดือนนั้นพ่อวันลูกเขานะ
รู้สึกว่าสองเดือน
พ่อวันเขาจากตัวแล้วครับพันเนี่ยพันลูกอะ
ลูกตัวนี้ละลูกสองมันลูกแรกนี่ประมาณนี้
อ๋อ
มาตามเขาประมาณลูกแรก
ร้อยสามสิบพอดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ที่เป็นประมาณไทยอันไหนบ่เนี่ยไทยกลางๆไทยใหญ่เขาดีวะ
ไอ้นี่ล่ะมันนึงเนี่ยหนังมันดี ลาม
เบิ่งทรงขึ้นยันผมดีแท้พ่อ
มันดี
เออ ห่างเลือกห่างยาวอยู่แล้วนะ ลูกเป็นบักหลาน้อยครับสีแดงดีอยู่พ่อวันว่าเท่าใดครับ
หมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าแล้วครับเปิดได้ครับด้วยเนี่ยนะครับต่อได้ พ่อวันขอเบอร์ไว้ก่อนนะครับมา
คือศูนย์เก้าแปด หกห้าเจ็ด หนึ่งสี่เก้าสองครับ
พ่อพี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอกโทรมาถามแล้วเบิ่งนะครับได้ไหนว่าขายหรือยังคันบ่ขายก็ต่อเราพ่อวันมันหมานนะครับเด้อมันหมานครับตอนนี้ที่คนบ่มีเนาะพ่อเนาะ
มีอย่างแบบ
อ่ะไปต่อเราครับสงเขาทาอยู่ อันนี้คือลูกเขาเด้อครับนะ อ้าวสงเขาทาแล้วพ่อวัน <laughs> แล้วครับ
ตัวที่สองนะลูกแรกขายเปลี่ยน
โอ้ เราจะไปตัวที่สามครับ นิสัยดีนะพ่อเนาะ
งัวบ้านงัวบ้านมันก็แปะ
อ๋อตาเราใส่ดีด้วยอีหลานี้ก็ได้ครับ ห้อยโผปกติเราที่เน้นควายงามแต่มื้อนี้น้ำงัวมาน้ำมันเนาะไอ้หนุ่มหนึ่งตัวไอ้หนุ่มนี่ก็พอกระเทือนเนาะ ก็ลอยของเราอยู่หรอกครับพอกระเทือนกันเป็นพ่อคุ้มฝูงกะ ที่พ่อกระเทือนตอนเปิดเปิดเท่าใดครับ
เปิดหมื่นเจ็ด
ตอนได้เด้
ได้ห้าพันสาม
อ๋ออ้าวโอเคที่นี่มาเบิ่งแม่ลูกมาห้อยโผ ลูกเป็นลูกสาวที่นะลูกสาว เออ ห้อยโปกับพันจะโตแล้วครับเนี่ย พันลูกจะโตแล้วแม่เขานะ
พัน สองตัวครับ
สองตัวตอนนี้ท้องเขาได้ครับ
ตอนนี้ก็ยี่ท้องแล้วล่ะ
อ๋อเป็นงัวแบบว่าในคอกเขามีพ่อคุ้มฝูงแต่
ครับ
ว่าที่ไหนที่ไหนห้อยโป แม่ลูกไหนครับ
หมื่นเจ็ดพันห้า
ต่อเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ราคาเปิดเลยครับเพื่อต่อรองได้ผมขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม
ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งสอง
ห้อยโปครับ เอาพี่น้องยังค่อยโทรมาต่อเราเลยครับเด้อน่ะเพื่อได้เป็นเรื่องก็ได้มื้อนี้ก็ให้มานะห้อยโปเด้อ
ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ร้อย สามสิบอยู่เนาะอีหลายเนาะความสูงเนาะ แดงดีเยอะแต่ว่าลูกเราเป็นอกนวลๆนะครับเด้อ อันนี้มันเป็นสไตล์ไทยอันไหนครับนะห้อยโป
เป็นไงครับ
เป็นไงเฮาเนาะ นิสัยดีอยู่หรอวะ
ครับ
ส่วนบักหลาใหญ่นี่พี่น้องเอาไปแล้วครับเพิ่นเอาไปขุนตอนละ ของห้อยโปครับ นางขาวตัวนี้เป็นของห้อย เง่หรือห้อยสุภาพด้วยครับเบิ่งแล้วหนาที่พานลูกประมาณสาม สามนี่ล่ะ ร้อยสามสิบห้าพอได้อยู่ เราว่าไว้หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยนะครับง้อนางขาวนะ ที่ได้ขอเบอร์แล้ว ไว้พี่น้องอยากได้ไปไว้ในคอก ไปโทรมาหาเราเด้อครับเนี่ย ครับมาเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดเก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสี่แปดแปด
ห้อยสุภาพ
ครับ
หมื่นกับห้าร้อย
หมื่นกับห้าร้อย
ขายไปต่อเอาเลยครับเด้อ
เมื่อไรอยากต่อต่อเลย
ค่าเบียร์มันนะ
โอ้มื้อนี้หมานนะมื้อนี้ห้อยแหละไทยเบิ่ง
ครับครับ
บ่ได้ไปหาปลานะแม่เนาะ
บ่ครับบ่
มื้อนี้หาเงินครับมื้อนี้บ่ โอ้
ได้ได้ตัวใดกำไรเบิดครับ